สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมก็นำความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านต้นปีใหม่นี้ วันนี้วันที่ห้านะครับ ก็มีความสุขมากๆ ชื่นใจมากๆนะครับ ภาพที่ท่านเห็นนี่คือพระอุปคุต งดงามมากๆ ศักดิ์สิทธิ์มากๆ เข้มขลังทีเดียวเชียวนะครับ ย้อนเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ เมื่อผ่านมาไม่กี่วันช่วงปีใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่า ครอบครัวผมเนี่ยก็อยากได้อยากมีไว้บูชาคือพระอุปคุตนะครับ เรื่องราวเล่ามาสู่กันฟังว่าเป็นสิ่งมงคลเป็นนำความมั่งมีสีสุขโชคดีนะครับ เราก็คิดว่าเป็นสิ่งมงคลปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ไปทำบุญกันนะครับ ไปทำบุญกัน ลืมเรื่องที่เราคิดถึงกันแล้ว ลืมเรื่องราวเรื่องราวที่เราอยากได้นะครับ ก็ไปเจอกับพี่พี่ฤทธิ์และครอบครัวนะครับ ที่พี่ฤทธิ์ก็พอดีเจอกันได้คุยกันทั้งๆที่นานและไม่ได้เจอกันนะครับ อยู่ แล้วก็อยู่ดีๆนะครับภรรยาแฟนพี่ฤทธิ์นี่ก็บอกว่าเออ นี่ มีพระจะให้เก็บไว้นานแล้ว รู้จักไหมพระอุปคุต ที่วัดอุปคุตเชียงใหม่นู่น ไม่ใช่ที่กรุงเทพนะ อ่า ที่เชียงใหม่นู่น อยากได้ไหมคุณพี่แก๊ส โอ้โห ขนลุกเลยนะครับ เพิ่งคุยกันแมปแมปเพิ่งคุยกันแมปแมปเลย ขึ้นคุยแป๊บเดียวนี่เอง เราจะลืมไปแล้วเนี่ย พอสายๆมา เก้าโมง สิบโมงเจอพี่เขา พี่ฤทธิ์และครอบครัว แฟนก็บอกว่าคุณบิ๊กแอ๊ดนำพระนำอะไรมาให้บ่อยๆนี่ยังไม่เคยให้อะไรเลยนะครับ วันนั้นแกก็เลยชวนมาที่บ้านนะครับ ชวนมาที่บ้านแล้วก็ไปอัญเชิญพระอุปคุต ท่านบอกก็มีสามองค์ครับ เก็บสะสมไว้นานแล้วตอนที่แกไปทำบุญที่เชียงใหม่หลายปีแล้วเนี่ยครับ หลายปีแล้ว แล้วก็มอบให้มานะครับ แบ่งให้มาบูชาองค์หนึ่งนะครับ ผมก็นำพระให้แกไปองค์หนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นสิริมงคลแลกเปลี่ยนกัน นี่ก็คือที่มาที่ไปง่ายๆคร่าวๆนะครับ แกก็ยังเล่า พี่ก็ยังเล่าให้ฟังว่าโอ้ยตั้งแต่ได้พระอุปคุตมาเนี่ยขายของดีมาก โชคดีมาก บางทีอยากได้อะไรก็มาตั้งนะโมสามจบบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาระลึกถึง นี่พระอุปคุตองค์นี้ แล้วก็ขอพรขอบารมี โชคดี โชคดีตามนั้น โอ้โห ชื่นใจมากครับ ผมก็ ยกมือไหว้ขึ้นท่วมหัวเลยนะครับ โอ้ย ครอบครัวดีใจมากเลย วันนี้ก็ได้อัญเชิญมาบูชาที่บ้านนะครับ เป็นสิริมงคลมากๆต้อนรับปีใหม่ จึงนำเรื่องราวข่าวดี เรื่องราวของบารมีพ่ออุปคุต พระอุปคุต ที่หลายท่านทราบกันดีว่าเมตตามหานิยมครบทุกเรื่อง ท่านจะขอเรื่องสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยม ธุรกิจการงานการค้าขายนะครับ และอื่นๆนะครับ ขอให้ตั้งใจ ขอให้ศรัทธา ขอให้เป็นคนดีอย่างน้อยมีศีลสักข้อ มีความกตัญญูกตเวทีต่อคุณบิดามารดาผู้มีพระคุณแล้ว โชคดีสำเร็จ เฮงเฮงรวยๆแน่นอนนะครับ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ฝากไว้กับคลิปเรื่องราวของพระอุปคุตง่ายๆเบาๆแบบที่ผมเจอพบกับตัวเองได้มาบูชาเป็นสิริมงคลวันนี้ก็ฝากไว้ อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ พูดผิดไปอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขเฮงๆรวยๆสมความปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ